เป็นไงพี่เอ๋ที่นอนเขาดีไหม
ดีชอบลูกชอบ พี่ป๋อก็ชอบมันไม่มีเสียง
ทำไมครับมัน
เด้งแล้วไม่มีเสียง
อ๋อมาเล่นแล้วมัน
เด็กพวกนี้
<laughs> กลัวลูกตื่น <laughs> ไม่นี่เขาบอกว่าเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขามารอเนี่ย เขามารอต่อเนี่ยเขาจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยคือละ6,000นะแต่ตอนเนี้ยเบียร์นอนไป1,500แล้วนะ เบียร์มึงนอนไป1,500แล้วมึงจ่ายตังค์เขาด้วยนะ
มาวันนี้
เพราะตอนนี้บ่าย 3แล้วนะ
สบายมาก
เขาเรียกแล้วพี่เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
เดี๋ยวรอโอผูกเชือกแป๊บเดียว
ไปเลย
อย่าเร่ง
ไปเลยไปเลย เออโหอยากปิดท้าย
บอกอะไรมันไม่ได้ แม่งว่า production หมดเลยแจ็คพวกมึงชนแล้ว
เพลงเฉลยหมดแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออ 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 เอาลุกเลยป่ะ ไปฟ้องเบียร์ฟ้องเบียร์